สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ทำไมถึงเลือกมันล่ะ มันไม่มีพลังที่แข็งแกร่ง และไม่ใช่สายพันธุ์ที่หายาก เรื่องพวกนั้นน่ะไม่สำคัญหรอก ข้าแค่ชอบมันเท่านั้น นี่คือสิ่งที่คุณย่าบอกไว้ เขายังเด็กอยู่จริงๆ ปล่อยพวกมันอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน สักวันเจ้าอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ ยังไงก็ตามคำทำนายของพระนางก็ไม่เป็นจริง สัตว์เลี้ยงน้อยๆนั้นได้รับการเลี้ยงดูในสวนหลวงอย่างระมัดระวัง ทุกตัวมีความสวยงาม เจ้าของของพวกมันดูเหมือนจะลืมไปว่าพวกเขายังดำรงชีวิตอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง พรุ่งนี้คือวันเกิดของท่านย่า ข้าจะไปเก็บดอกกุหลาบสีฟ้าในสวนและนำมามอบให้กับนาง ท่านย่านะชอบดอกกุหลาบสีฟ้ามากที่สุด ฝ่าบาทมันชื่อว่าลูบิน มันอยากให้ท่านกอด ในอ้อมแขนของหม่อมฉันชื่อว่าคา ท่านอยากกอดมันไหมเจ้าคะ ปาพวกมันออกไป แม่เซนย่านะไม่ชอบให้ฉันมีกลิ่นอื่น อย่าปล่อยพวกมันปรากฏตัวเมื่อข้ามาที่สวนนี้อีกนะ เออ ใช่แล้ว แม่ซิย่าเป็นคู่หูที่องค์ชายน้อยเลือกเองกับมือ ในใจของเขา หากพระราชินีอยู่อันดับแรก เมซิยาต้องเป็นอันดับสองอย่างแน่นอน ฝ่าบาทเฟอร์โลต้องมีใจเดียวเหมือนพระราชบิดาของเขา และนั่นทำให้ราชินีรู้สึกกังวลเล็กน้อย ท้ายที่สุดฝ่าบาทเวทำการสำรวจตลอดชีวิตของเขา และไม่ลังเลที่จะสละราชบัลลังก์ บางครั้งเราอาจจะปล่อยไว้เกินไป เราต้องไม่ให้เกิดความผิดพลาดเหมือนกับเฟอร์โล ราชินีเริ่มอบรมฝ่าบาทเฟอร์โลในฐานะผู้สืบทอดราชบัลลังก์ บทเรียนพวกนั้นยากมาก แต่องค์ชายน้อยกลับทำสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ดูเหมือนว่าเขาเกิดมาพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง และสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ฝ่าบาท กระหม่อมไม่มีอะไรจะสอนฝ่าบาทเฟอร์โลอีกแล้ว องค์หญิงเฟอร์โลได้สืบทอดความยิ่งใหญ่จากพระราชินี ความเฉลียวฉลาดขององค์ชายเวได้รับความรักและปรนเปรอทั้งหมด สิ่งเดียวที่ขาดหายไปคือการมีพ่อแม่คอยอยู่เคียงข้าง ออกมาเถอะ นายก็คือพ่อที่ไร้ความรับผิดชอบของข้า เออเจ้ารู้จักข้าเลย สามารถเข้าออกวังได้อย่างอิสระ หน้าตาเหมือนท่านย่ามาก นอกจากนายแล้วข้าก็นึกถึงคนอื่นไม่ออกเลย องค์ชายเวนก็แอบมาหาเฟิร์นโลนหลายครั้ง แม้ว่าพระราชินีรู้เรื่องนี้ แต่ก็ไม่เคยรั้งฝ่าบาทไว้เลย เฟอร์โล ไม่ใช่ว่าข้าหนีความรับผิดชอบ แต่บนโลกนี้นอกจากตำแหน่งราชาแล้ว ยังมีอีกหลายอย่างที่มีค่ามากกว่า ทำไมจะครอบครองทั้งหมดไม่ได้เลย ต้องการเลือก นายทำไม่ได้หรอ ก็แค่เพราะนายไม่แข็งแกร่งพอ เออ เด็กดี เจ้าเก่งกว่าพ่อเจ้าซะอีก